สวัสดีค่ะ พบกับกวิสราพระเครื่องพระบ้าน อี พี ที่หกนะคะ วันนี้มีพระบ้านค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันที่ราคาพิเศษเหมือนเดิมเลยนะคะ สองร้อยบาททุกรายการค่ะพี่ๆ มีค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบบาทนะคะ สะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด นะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านกันเลยค่ะ ที่รายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆ นี่เลยรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆนะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆค่ะของหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆไปให้แบบนี้เลยค่ะ รายการที่หนึ่งค่ะนี่เป็นเบี้ยแก้นะคะ ใหญ่เก่าแล้วก็สวยเลยนะพี่นะรายการที่หนึ่งค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆหรือแอด ไอ ดี ไลน์ กันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สองค่ะ เป็นพระคงลำพูนค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สองนะคะเนื้อพิมพ์เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้นะคะ เป็นเลี่ยมเปิดหน้านะ เป็นพลาสติกนะคะ เลี่ยมพลาสติกเนาะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะนี่ พี่ๆรับชมพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนสามารถโทรเข้ามากันได้ตลอดเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามค่ะพี่ๆเป็นพระกิ่งวังหน้านะคะ อันนี้มีกิ่งด้านในนะพี่ๆนะสามารถเขย่าแล้วดังด้วยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สามค่ะ พี่ๆรับชมกันดูก่อนได้เลยนะคะ ชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรช่องทางการติดต่อของน้องจะเขียนไว้ให้ด้านล่างนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่ค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สี่นะนี่เลยสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรับชมกันดูชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่ไปกันต่อที่รายการที่ห้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆนี่เนื้อเปียกทองนะคะ ปีพศสองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าค่ะชื่นชอบสนใจรายการไหนก็จำหมายเลขรายการค่ะแจ้งน้องได้เลย อย่าลืมระบุ อี พี ด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่หกค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโตค่ะ สวยงามนะพี่ๆนะนี่เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดค่ะวัดช้างให้นะคะ เป็นพิมพ์ทอใหญ่ค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นนางพญานะคะ เนื้อพิมพ์สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะสองร้อยบาททุกรายการเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะนี่เลย รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่เก้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อย่างสวยงามเลย ด้านหลังเป็นหลังเยือนอินเดียนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่เก้าค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเป็นปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการที่สิบนะนี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ รับชมกันดูพี่ๆด้านหลังก็เป็นรูปยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการหมายเลขสิบค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จ ขี่แพะนะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมค่ะ วัดละหารไร่ค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเนี่ยหนาสวยเลยนะพี่นะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่สิบสองชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ นี่เลยค่ะ รายการหมายเลขที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆสองร้อยบาททุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบขอไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมค่ะ รายการที่สิบสี่นะพี่ๆนะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรับชมดูได้เลย ชื่นชอบรายการไหนก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ เป็นนางพญาค่ะ เนื้อพิมพ์เก่าเลยพี่ๆนี่รายการที่สิบห้านะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ เป็นสมเด็จค่ะโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่พิมพ์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะ พี่ๆสามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาเป็นเพื่อนกับน้องก่อนได้เลยค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบแปดนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปดนะพี่นะ ปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นจอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆ เลี่ยมไปให้อย่างดีเลยนะคะ พี่ๆรับชมกันดูนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ ปิดทองลงรักไปให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบค่ะพี่ๆ รายการหมายเลขที่ยี่สิบนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยค่ะพี่ๆรับชมกันดูได้เลยค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะ แจ้งน้องได้เลยค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ รายการนี้นะคะ มีน้ำหนักนะพี่นะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังยันค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดวัดละ อ่า วัดช้างให้ แล้วก็เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขานี่เลย สวยงามนะพี่นะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นลูกอมนะคะ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะ พี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆวัดบ้านไร่ค่ะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ เลี่ยมกรอบไปให้ยังหนาอย่างดีเลย ปีสามเจ็ดนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เหรียญลงยาหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังสวยงามเลยพี่ๆรับชมดูนะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นพระรอดนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะ เป็นรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ องค์เล็กๆนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะ รายการที่สามสิบค่ะ สองร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่ขาสนใจถูกใจรายการไหนก็นี่เลย ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สามารถโทรเข้ามานะคะ หรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกวิสราพระเครื่องพระบ้านไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ